มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ฟัง ชื่อเรื่องว่าจุดจบของคนที่มักดูถูกผู้อื่น มีผู้ชายผู้หนึ่งอ่ะเพิ่นเข้าไปเรียนกรุงเทพเพิ่นเรียนจบด็อกเตอร์มาใหม่ๆ เพิ่นฮ้อนวิชาเพิ่นอยากเอาไปโชว์ คิดว่าโอ้ยอยู่บ้านข้อยนี่มีไผสู้ข้อยได้บ่ข้อยเรียนจบด็อกเตอร์ว่าซั่น ก็เลยกลับมาบ้าน ระหว่างทางรถมาจอดข้างทางเพิ่นก็ย่างลัดทุ่งไป ไปเจอผู้หญิงผู้หนึ่งเนี่ยกำลังตักน้ำอยู่ใกล้สาง พอเห็นก็ปึ๊บเพิ่นก็อยากลองวิชาอยากลองเบิ่งอยากข่มเขาเว้าง่ายๆซะ ก็เลยย่างเข้าไปถามผู้หญิงผู้นี้ โตน่ะเรียนจบหยังผู้หญิงผู้นี้ก็เลยตอบมาว่าโอ้ยข้อยเรียนบ่สูงดอกอ้ายข้อยเรียนจบแค่ป สี่ด็อกเตอร์คนนี้ได้ยินจังซั่นก็แฮงข่มว่าซั่นโอ้ย กระจอกเรียนจบแค่ป สี่อ่ะสิสู้ใครได้บ่ข้อยเรียนจบด็อกเตอร์ผู้นี้ว่าซั่นมามามาลองวิชากันว่าซั่นหมอด็อกเตอร์ว่า ผู้หญิงผู้นี้ก็เลยบอกว่าสิลองวิชาอีหลีบ่อ้ายถ้าลองนี่เจ้าสิตายเด้ นางคนนี้ว่า โอ้ยสิตายจังใดวะมามามาลองกันโลดงัดมีดีหยังก็งัดมา นางคนนี้ก็เลยบอกว่าถ้าเจ้า สิลองอีหลีเอาจังซี่เจ้าโดดลงไปในสางนี่ ด็อกเตอร์ก็เลยเว้ยข่อยบ่โง่ปานนั้นอย่ามาตั๋วข่อยดอกสิให้ข่อยโดดลงไปหยัง ผู้หญิงผู้นี้ก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าบ่โดดลงไป ข่อยสิฮ้อง บอกคนแถวนี้ว่า เจ้าสิข่มขืนข่อย เจ้าลองนึกลงเบิ่งว่าถ้าข่อยฮ้องไปนี่ชาวบ้านเนี่ยมาหลายแน่นอน คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแถวเนี่ยเขาก็สิมาตีเจ้าจนตาย หมอนี่พอได้ยินจังซั่นด้วยความที่มีทิฐิมานะหลาย เว้ยบ่โดดดอกฮ้องโลดอยากฮ้องก็ฮ้องโลดเจ้าบ่กล้าดอกนางคนนี้ก็เลยฮ้อง ซอยแน่ซอยแน่ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ว่าซั่น ฮ้อง ทั่วทงอ่ะคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแถวนั้นน่ะ ก็พากันแล่นมาแล้วพากันแล่นมา หมอนี่ตกใจ ด็อกเตอร์คนนี้ตกใจ บ่ทันละหยังเลยโดดลงไปในสาง ชาวบ้านก็มาฮอดก็เลยถามแม่นหยังล่ะล่ะเป็นหยังเป็นหยังคือฮ้องว่าซอยแน่ซอยแน่ นางคนนี้ก็เลยว่าซอยแน่ซอยแน่ ซอยเอาเหล้าขึ้นจากสางแน่เหล้าตกสางว่าซั่น โอ้ยชาวบ้านก็ซอยหมอด็อกเตอร์น่ะขึ้นมาจากสาง พอขึ้นมาตอนนั้นแล้วหมอด็อกเตอร์นี่ก็ยกมือไหว้เลย โอ้ยว่าซั่นข่อยยอมเจ้าแล้ว ข่อยเรียนจบด็อกเตอร์ข่อยยังแพ้ป สี่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เฮาไปดูถูกผู้อื่นให้ดูต่ำลง มันก็บ่เฮ็ดให้เฮาดูสูงขึ้นดอก อย่าเอาสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ตัวเองเป็น สิ่งที่ตัวเองเก่ง ไปดูถูกผู้อื่น บางเทื่อน่ะ เขาอาจสิบ่เก่งคือเฮา เขาอาจสิเก่งอย่างอื่น ฉะนั้นแล้ว อย่าดูถูกผู้อื่น เดี๋ยวสิพ้อจุดจบคือหมอด็อกเตอร์นี่